ชานชาลาที่2ฝั่งตรงข้ามกับอาคารสถานีหลังใหม่หรือเดินข้ามไปมาตรงบริเวณทางเดินข้ามชั่วคราวโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยค่ะ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ อีกสักครู่จะมีขบวนรถวิ่งผ่านในชานชาลาที่ก่อสร้างใหม่ชานชาลาที่2ท่านผู้โดยสารที่ยืนชิดขอบชานชาลาที่2ฝั่งตรงข้ามกับอาคารสถานีหลังใหม่หรือเดินข้ามไปมาตรงบริเวณทางเดินข้ามชั่วคราวโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยค่ะ
911ทางผ่านซุ้มใต้กั้นเรียบร้อยจะเบี่ยงขวาไปทางขึ้นครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ขบวนรถที่จะเดินเครื่องในชานชาลาที่2เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่255ต้นทางสถานีธนบุรี ถึงปลายทางสถานีหลังสวน